Big Boy Channel Ride Hard or Stay Home ถ้าไม่เคียงหนักหน่วง ก็นอนอยู่บ้านดีกว่านะครับ ในคลิปนี้นี่ผมจะพาเดินทางไปเที่ยวในรูปแบบเช้าเย็นกลับหรือ one day trip นี่แหละครับ ที่เราสามารถสัมผัสบรรยากาศทั้งเขาแล้วก็บรรยากาศทะเล วิวสองข้างทางที่เขียวขจีดูสบายตาบนถนนสองเลนนี่แหละครับ ทุกคนพร้อมเดินทางไปด้วยกันไหมครับ ถ้าพร้อมใส่แมสแล้วก็ล้างมือขึ้นรถมาได้เลยครับ ด้วยสถานการณ์โรคระบาดแบบนี้นะครับ การเดินทางไกลๆหลายๆวันนี่ก็อาจจะทำได้ลำบากขึ้นนะครับ แต่เช้าวันนี้เราเลยจะเดินทางกันแบบ one day trip ครับ หรือเช้าเย็นกลับนี่แหละครับ ที่เราจะมุ่งหน้าลงไปสู่เมืองปรากครับ หรือเมืองปากน้ำปราณนี่แหละครับ เมืองปราณบุรีนี่เองครับ จะแนะนำเส้นทางเดินทางไปอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่าสวยแล้วก็มีรถวิ่งน้อยกว่าในการที่จะใช้เส้นทางปกติในทางลงใต้นี่นะครับ สำหรับการเดินทางลงภาคใต้นะครับ ถนนสุดคลาสสิกในตำนานอีกหนึ่งเส้นของประเทศไทยนะครับ ที่ระยะทางในการดำเนินการสร้างนี่ถือว่ายาวนานทำทำทุบๆเนี่ยนะครับ ขยายไปขยายมาเนี่ยนะครับ นั่นคือถนนพระรามสองนี่เองครับสภาพถนนตอนนี้นี่ก็ถือว่าดีกว่าแต่ก่อนมากนะครับ แต่ก็ยังมีบางช่วงครับที่ยังเปิดหน้าถนนไว้นะครับ ทำให้การขับขี่นี่ถ้าเผื่อเราขับรถยนต์มานี่ก็จะรู้สึกเลื้อยๆนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเผื่อเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ รู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยครับ เลื้อยไปเลื้อยมานี่บางคนตกใจนี่ ก็แต่จริงๆนี่ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ แค่ตกใจเฉยๆครับ จับแฮนด์ให้นิ่งๆก็พอครับ โดยเส้นทางในทริปนี้ที่จะแนะนำให้ลองวิ่งกันดูเนี่ยนะครับก็จะเป็นถนนสองเลนครับเป็นทางยาวๆที่สองข้างทางนี่วิวทิวทัศน์นี่จะสวยกว่าถนนทางหลักที่เราใช้ลงใต้โดยทั่วๆไปนะครับเมื่อเราวิ่งมาจนสุดถนนพระรามสองเนี่ยนะครับที่ธนบุรีปากท่อเนี่ยนะครับจากเดิมที่เราเคยเข้าซ้ายเพื่อที่จะลงใต้นะครับแต่ให้เรามาเข้าขวาครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทางราชบุรีครับแต่ตรงไปอีกประมาณสัก สองถึงสาม โลนะครับก็จะเจอป้ายครับให้เลี้ยวซ้ายตามป้ายนี่นะครับวิ่งไปทางอำเภอบ้านคาครับทางหลวงหมายเลขสามสองศูนย์หกนี่เองนะครับจากนั้นเราค่อยไปเข้าเส้นสามห้าหนึ่งศูนย์ครับโดยถนนเส้นนี้นะครับสามารถที่จะตรงไปได้เรื่อยๆจนถึงหัวหินเลยนะครับ บนถนนหมายเลขสามห้าหนึ่งศูนย์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นถนนที่สามารถพาเราไป หลายๆสถานที่ท่องเที่ยวได้นะครับที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือบ่อน้ำพุร้อนหนองหญ้าปล้องเนี่ยนะครับที่เราสามารถมานอนอาบน้ำแร่จากธรรมชาติที่คิดว่าที่นี่แหละครับน่าจะใกล้กรุงเทพที่สุดนะครับที่เราสามารถมานอนแช่น้ำแร่จากน้ำพุร้อนได้นะครับเอาไว้คราวหน้าที่โควิดนี่เริ่มดีขึ้นจะพามาเข้าไปดูกันครับ สถานที่ต่อไปที่อยู่บนถนนหมายเลขสามห้าหนึ่งศูนย์เนี่ยนะครับที่เราสามารถที่จะแยกออกไปหา อะไรทานได้นะครับนั่นคือตลาดน้ำกวางโจวครับตลาดน้ำที่นี่นี่จะอยู่ในอุทยาน น้ำตกกวางโจวเนี่ยนะครับแต่ตลาดน้ำที่นี่จะถูกพัฒนาพื้นที่ขึ้นมานะครับไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาติครับแต่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่งที่ควรแวะเข้ามาเที่ยวแล้วก็มาหาอะไรทานกันนะครับแต่จะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดต่างๆนี่แหละครับ บนถนนสายนี้ก็ยังมีอ่างเก็บน้ำอีกหลายที่ให้แวะเที่ยวชมกันนะครับพวกอ่างเก็บน้ำพุไซอ่างเก็บน้ำไซงามอะไรพวกนี้แหละครับแต่ก็ต้องแยกออกจากถนนไป เข้าไปอีกนะครับและหนึ่งในสถานที่ที่หลายๆคนนี่ต้องเคยมาหรือเคยได้ยินกันนะครับนั่นคือเขื่อนแก่งกระจานนะครับก็ต้องวิ่งจากถนนเส้นนี้แหละครับแล้วก็แยกเข้าไปที่แก่งกระจานนะครับ และอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ถนนสายนี้นี่จะเป็นอะไรที่เขียวขจีทั้งสองฝั่งทางนะครับเห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างกว้างสุดลูกหูลูกตานี่แหละครับภูเขาเขียวๆที่ทอดยาวนี่ได้ฟีลลิ่งดีที่แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเราขี่ออกจากกรุงเทพมาแค่ร้อยกว่ากิโลนะครับก็สามารถที่จะสัมผัสธรรมชาติทั้งสองข้างทางแบบสวยๆแบบนี้ได้ครับ จากถนน สามห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ คราวนี้เราก็ต้องเดินทางกันต่อไปใช้อีกเส้นหนึ่งแล้วนะครับ สามสามศูนย์หนึ่ง ครับ จากถนนเส้นนี้แหละครับ เราจะสามารถเห็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ ที่ตีคู่กันมาเลยครับ กับถนนหมายเลข สามสามศูนย์หนึ่ง นี่แหละครับ และสามารถที่จะขับรถลงไปในอ่างเก็บน้ำได้เลยนะครับที่นี่ ข้างหน้าที่เห็นนี่ก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยผากครับที่อยู่บนถนนหมายเลขสามสามศูนย์หนึ่งนะครับในอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับจะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่เก็บน้ำเอาไว้ใช้เพื่อการเกษตรครับแล้วก็ยังช่วยป้องกันน้ำท่วมได้อีกครับพื้นที่ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นภูเขาครับสลับซับซ้อนกันไปกันมาเนี่ยนะครับจนไปถึงเขตประเทศเพื่อนบ้านเราครับประเทศเมียนมาครับชาวบ้านหรือนักตกปลาก็มักจะนิยมมาตกปลากันที่นี่นะครับสาเหตุก็น่าจะ เพราะว่าสะดวกแก่การง่ายกับการเข้าออกครับสามารถที่จะขับรถเข้ามานั่งจนถึงริมน้ำอย่างที่เห็นนี่เลยครับ
ถ้าเผื่อเราจอดรถนะครับ แล้วพื้นที่มันอาจจะนิ่มนะ จอดแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ ลองไปดูดิ ว่า มันอาจจะจมได้แต่ตอนนี้นี่ถ้าแบบบางที่เนี่ยมันจมเลยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ไอ้นี่ครับ นี่ ที่วาง พักเท้า จาก Bigboy ครับ มีจำหน่ายนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ อันนี้ ที่วางนะครับ วิธีใช้นะครับ ถ้าเผื่อเราเจอพื้นที่แบบนี้นะ อ่า เรายกรถนะครับขึ้น ครับ แล้วเราวางลงไป โชะ นะ อืม เขี่ยเข้ามา อืม เห็นไหม ไม่จมละ นะฮะ จริงๆแล้วอ่ะจะไปหาขอนไม้หรือว่าอะไรมาตามทางก็ได้ แต่มันดูไม่เท่ไง มีแบบนี้ติดรถเอาไว้ ไม่แพง
จากจุดตรงนี้แหละครับสำหรับใครหลายๆคนที่มีเวลาจำกัดหรือมีเวลาไม่มากนะครับก็สามารถที่จะทำเป็น half day trip ครับเดินทางกลับบ้านไปได้เลยครับไม่ไกลครับแล้วก็ถ้าเผื่อยังมีเวลาก็ยังนั่งเล่นหรือว่าหาร้านกาแฟระหว่างทางขากลับไปได้อีกนะครับชิลๆเลยครับเวลาที่เหลือถ้าเผื่อใครอยากจะขี่ไปเที่ยวต่อก็เดินทางต่อไปกับผมนี่แหละครับข้างหน้าวันนี้ยังมีอีกหลายสถานที่ที่ผมจะพาไปแนะนำเลยครับ เดินทางกันต่อครับจากนี้นี่เราจะมุ่งหน้าตรงไปสู่ชายหาดปราณบุรีเนี่ยแหละครับโดยยังจะใช้ถนนสายรองเหมือนเดิมนะครับคือถนนเส้นสามสามศูนย์หนึ่งนี่แหละครับมุ่งหน้าไปทางวัดห้วยมงคลนะครับจากที่อ่างเก็บน้ำ ห้วยผากเนี่ยนะครับไปถึงหาดปราณบุรีนี่ระยะทางก็ประมาณร่วมๆร้อยกิโลได้นะครับจากถนนสองเลนคราวนี้เราก็จะกลับขึ้นไปวิ่งสู่ถนนสายหลักบายพาสครับนั่นก็คือถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับจนไปถึงทางเลี้ยวเข้าปากน้ำปราณครับก่อนถึงค่ายธนรักษ์ครับ จากปากทางถนนใหญ่นะครับเข้าสู่หาดปราณบุรีนี่ก็ระยะทางประมาณ สิบสามหรือสิบสี่ กิโลได้ครับทะเลที่ปราณบุรีนี่ถือว่าเป็นหาดที่มีความสวยนะครับแล้วก็สงบครับเหมาะแก่การมาพักผ่อนครับผู้คนนี่ไม่พลุกพล่านนะครับเอาจักรยานติดรถมาด้วยนี่ก็ขี่เล่นเลียบชายหาดได้ยาวๆเลยครับจากตรงชายหาดเนี่ยนะครับระยะทางก็น่าจะมีประมาณ สองถึงสาม กิโลครับใครที่ต้องการเอาจักรยานมาขี่เล่นนี่ก็แนะนำเลยครับไฮไลท์ตอนนี้เนี่ยนะครับที่กำลังเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่นะครับสำหรับคนที่ชอบมาถ่ายรูปเช็คอินครับนั่นคือต้นตาลสามต้นครับที่จะอยู่เลียบตรงถนนเลียบชายหาดปราณบุรีนี่นะครับที่จะได้ feel ประมาณว่าเหมือนชายหาดต่างประเทศครับ นั่นคือที่ไมอามี่บีชครับ นี่ก็คงต้องหา จอดรถกันอีกทีครับเดี๋ยวเข็นหามุมที่น่าจะถ่ายรูปออกมาได้สวยนะครับยิ่งที่นี่นี่เป็นไฮไลท์ของการถ่ายรูปนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่มาที่นี่เขาก็เหมือนเราครับเขาก็ต้องมาถ่ายรูปกับต้นตาลสามต้นนี่แหละครับเพราะฉะนั้นเราคงต้องรีบเลือกมุมนะครับแล้วก็รีบถ่ายครับให้เสร็จเพราะไม่งั้นนะครับเดี๋ยวคนอื่นมาติดในฉากด้วยนะครับต้องรีบครับแล้วถ้าเผื่อใครมาในช่วงวันหยุดนะครับยิ่งตอนเย็นๆนี่รับรอง มีคนติดในรูปเราแน่นอนครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
เป็นยังไงบ้างครับสถานที่ที่เราขี่มาจากกรุงเทพจนถึงตรงนี้เนี่ยนะครับทั้งวิวทิวทัศน์แล้วก็บรรยากาศของการขับขี่นะครับได้ทั้งวิวเขาแล้วก็ได้ทั้งวิวทะเลครับใจจริงๆผมเนี่ยก็อยากจะตัดต่อให้จบในตอนเดียวเลยนะครับแต่ มันทำยังไงได้ครับถ้าเผื่อตอนนี้นี่ไม่สามารถที่จะไปเที่ยวไหนได้นะครับก็ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วครับที่ สี่สิบห้าสิบ นาทีดูกันยาวๆนะครับยังไงก็ขอกักเอาไว้อีกสักหนึ่งช่วงครับอีกหนึ่ง อี พี เป็น อี พี ที่สองนะครับจะได้ไม่ทิ้งห่างกันนานเกินไปนะครับเอาเป็นว่าใน อี พี นี้แนะนำการเที่ยวในภาคเช้าแล้วก็ภาคบ่ายครับเดี๋ยว อี พี หน้าตอนสองนี่ยังจะมีพาไปเที่ยวกันอีกรับรองครับทั้งสถานที่แล้วก็วิวสองข้างทางที่กำลังจะไปนั่นนะครับ ก็สวยงามไม่แพ้กันครับก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า มีฮาร์เล่ย์ก็ต้องมี Bigboy มี Bigboy ก็ต้องมีฮาร์เล่ย์นะครับ ขอบคุณมาก